เป็นไงมามา สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนนะครับอยู่กับ
ปื้ม ห้าจี ครับ
เออเรากากับน้องฝนเนาะครับเนาะมื้อนี้มัน มาพยายามจีบลูกสาวผมเนาะ นอนกลางเต็นท์นอนกี่วันแล้ว
สามมือติดแล้วครับ
สามวันติดแล้ว คนกรุงเทพมึงคนอันนี้วะ
ผมเป็นคน
มึงทำไมพูดไอ้ภาษาอีสานล่ะ
เมื่อก่อนก็เคยอยู่นี่แหละครับแต่แบบว่า
เออ
มันอาการแปรปรวนไหมพ่อ ใช่ครับพ่อ
เดี๋ยว เออใช่เดี๋ยวมันหนาวฮ้อนๆมันฮ้อนมาครับมาพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ
มันมันร้อน
โอ้ย แต่กูเสื้อเนี่ยมึงกินก่อนมึงจังตักกินไหม
มันหิวไหม
โอ้ มามาพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับทางไก่ทางไก่บ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าแต่ผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานเด้อครับเด้อมากินยำมาพี่น้องทางลาวเฮายำมาม่ารวม
มิด
อ่า ต้องมิดก็ได้หรอก
เอามือมามา เอามิด
มาพี่น้องมา อือหือ ชุดใส่ในหนาดบ่มีของบอกพี่น้อง
แซ่บ
มึงก็อย่าตักกินอย่างเดียวหลายมึงก็เว้าเนี่ยมึง ก็คือคนอึดอยากหลาย กินดีๆเว้าน้ำเนี่ย
พอสิว่ายังพอถามเลย
ฮะ
พอสิว่าถามยังปุ่มพอถามหลด
ถามว่าที่ เขาออกข่าวดังๆมันเป็นไงเออบอกให้พอฟังมึง
อ่ะ เรื่องคดีหรือเรื่องแนวใด
ไม่เรื่องเรื่องเรียนนี่ล่ะ
เรียน
เออ
พ่อสอนไว้ว่าเออ ถ้า เฮาแล่นก็สิดีกว่าบ่ว่าเฮาบ่สู้คนส่ำนี้แหม แล้วบ่
เนี่ย หมูทำไมเขาว่าอะไรที่นี่
ตามกระแสพ่อ
ฮะ
มันตามกระแส
เออ
อย่าไปเชื่อมัน
อืม แล้วเองมักลูกสาวพ่อตรงไหนอ่ะ
ทุกตรงพ่อ
ฮะ
ทุกตรง
แบบไหนว่าทุกตรงเป็นยังไง
บ่ไปถามเขาเลย
ที่หลามักมันอยู่บ่จังสิ
ตาฮัก
อืมมักไอ้อุ้ม
โอ้
ว่าแล้วมึง มันบ่ถือสเปคว่ะ
มักของแปลกจั่งว่า
ต้องแนวนี้ล่ะ
ฮะ
มันเริ่มจากศูนย์ในความหัก หนึ่งสองสามแนวนี้พ่อแต่ละมื้อ จนฮอดร้อยมื้อเขาต้องอยู่นี่
แม่นบ่
แม่น
เอา
อย่าว่า
โอ้แสดงว่า ดีมาก มึงเป็นเด็กมึงห้ามสิแตกของแนวนี้
ผม ผมเป็นคนดี
ฮะ
ผมผมเป็นคนดี
คนดี
แม่น
แม่นบ่บ่แม่นคนขี้ขลาดบ่
เอ้ยว่ะคนดี เกิดมาบ่เคยตีผู้ใดบ่ ตั้งใจเรียนเพียงนี่
ดีแล้ว เกียรติสี่ได้สองหรือได้หนึ่ง
บ่ได้เลย
ไม่ได้เลยติดรอทุกวิชา
แม่น แย่
แมนครับผมนี่ชีวิตจริงของปื้มอีหลีครับผม ไอ้ปื้ม ห้าจี มันเป็นคนที่แบบ อย่างนั้นเอาพี่น้องคำว่าเพลงของปื้มนี่ ไปลงทงอะไรเงี้ยนี่ก็หมายความที่ว่า อยู่โรงเรียนมันมีเดินใช่ไหมแล้วปื้มเห็นเห็นแง่แหลนใช่ไหม
แม่น แม่น
เออเลยลงไปหาอะไรแง่คุณ
คุณแย่หาจิโปมแม่น
หายิงกับปอม เออ
ก็คือหัว
ให้ถามนะกิ๊บโปมเนี่ยมันเป็นตัวยังไง
ครับ เกิดมา
คือพ่อบ่
เอา
เกิดมาบ่เคยเห็นคือกันเลยพ่อ
นี่มึงลองเพลงขวาจี้โป้มขวาจี้กุจี้นี่เอา
มันเป็นเพลงไหม
บ่ให้ถามมันต้องมีตัวดิ อ่า
ปกติตัวน้อยๆตัวอยู่ในขี้ควายบ่ อยู่ในขี้ควายบ่
อันนั้นกุจี้
กุจี
อืมจี้โป้มเนี่ยกูอยากหูจี้โป้มเนี่ย ถามนิดหน่อยสมัยนี้พี่น้อง
บ่รู้ไหมพ่ออ๋อมันอยู่ในหู หูกระปูว่ะ แม่นบ่อยู่ในธง
โอ้ย
แม่นบ่ ข่อยบ่รู้ไหม ลองตามเพลง
มันเป็นตัวจังไหน
ก็บ่รู้
เอา แล้วมึงร้องเพลงมาได้หาสิแตกยังไงจิโปมน่ะมึงต้องหู้แม่
ก็เขาแต่งให้ร้อง
เอาการมึงตอนก็มึงต้องหู้แม่ว่าเพลงมันเป็นจังไดมาจังไดต้นกำเนิดมันเนี่ยจิโปมเป็นจังได
เจ้าหูบ่
เอ้ากูได้บ่หู้เดี๋ยวนี้กูหู้มาทุกอย่างพุ่นล่ะ
ถ้าหูแล้วจะถามเขาเห็นหยัง
เอากูอยากหู้ว่ามึงร้องเพลงจิโปมนี่มึงหู้โตมันบ่
บ่
เอามึงก็มาปึกกับว่าบักนี่แม่เรามึงร้องได้ยังไงกูอยากหู้นี่ล่ะเอามึงร้องได้ยังไง
เขาแต่งให้ร้อง
เอา โอ้ยจังไงร้องกันละแง่มันเป็นตัวจังไหนอ๋อ
ตัวน้อยๆ มีหู มีปีก มีหางย่างได้ นะ
โอ้ย มึงพ่อมึงเรียนหนีมูเด้อกูเมืองแล้วกู โอ้ยกูก็บ่เห็นลูกสาวกูมักดอกมึงปึกแม่กูบอกซื่อดอกมึงร้อง
ปีกมีแต่ก็คอยบ่รู้
กับมึงร้องมาได้ยังไงเอาขวจีโปมขวจีโปมเนี่ยจีโปมเนี่ยไปไรเงี้ยไปไรเงี้ยเนี่ยเอา
อ้าวพ่อหูบ่
เอาหู้
อ้าวพ่อทายเป็นหยัง
เอาก็อยากถามว่าเพลงมันกำเนิดมาได้ยังไงจีโปมกับแง่เนี่ยมันมันมาได้ไง
อ้าวก็เขาแต่งมันเป็นทำนองแล้วแต่งมันเข้ากัน
กูรู้อยู่มันแต่งเป็นทำนองแต่กูอยากรู้ว่ามันเป็นตัวยังไง
ก็บ่ฮู้
แล้วมึงร้องได้ยังไงล่ะทีนี้
อ้าวพ่อรู้ไหมมันเป็นยังไง
ก็รู้ดิ
อ้าวถามทำไม
โอ้ยมึงมาปึกแห้งเนาะ
พ่อฮู้พ่อถามเป็นหยัง
มันต้องมีตำนานที่คือเพลงเนี่ยเอาเพลงมันต้องมีตำนานเนี่ยมึงจึงร้องได้เอา
กะบ่รู้
โอ้ยล่ะกะมึงร้องได้ยังไง
ก็คอยบ่รู้แหม
เอาก็โอ้ยมึงมาปึกแห้งเนาะมึงมึงเห็น
ก็เขาแต่งไงร้องโอ้ยก็เขาแต่งไงร้อง
มึงเห็นไหม
เขาแต่งไงร้องเขาก็ต้องร้อง ควยกุจีควยกุจีเขาก็ต้องตามเขา
โอ้ย อ่ะ
แม่
ร้องตามอ่ะควายกุจีรู้อยู่ว่าเอาควายจีโปมควายจีโปมก็รู้อยู่อ่ะทีนี้อยากรู้ว่ามันเป็นตัวยังไง
เออ
อ่ะอ่ะ
บ่รู้ มันเป็นตัวน้อยๆมีหางมีปีกมีตามีจมูก แต่ก็มีหางหน่อยนึง
แล้วมึงร้องได้ยังไงกูถามมึงเนี่ย
ก็คอยบ่รู้แล้วพ่อหูบ่
มันเพลงนี่มันต้องมีตำนานในจังสันมึงจังร้องได้
แล้วพ่อถามพ่อถามเป็นหยังแต่พ่อผมมีตำนานน่ะ
กูอยาก โอ้ย มึงเห็นบ่เพลงที่เขาร้องไปเสื้อลายที่ไอ้เสื้อไอ้เนี่ยเสื้อลายเออเขาซื้อให้ผู้สาวเขาเขาหุ้งไงอ่ะแม่นบ่ล่ะ
มันก็เขาเรียกว่าเป็นที่เป็นที่ไป
เออและที่ที่เป็นที่ไปของเองต้องขัวจิโปมเออหูแง่อ่ะมันและและตัวแง่มันเป็นยังไงเอาตัวแง่
ที่ไป อ่ะฟังนะเริ่มต้นมันเป็นคำว่าคอยเป็นลูกอีสานก็คือผมเกิดอยู่บ้านแดนอีสาน
เออ
บ้านบ้านหน้าโตจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักความก็คือว่าหูรู้ทุกสิ่งแต่ไม่รู้จักนิสัยตัวเอง
เออ อ๋อแต่มึงไม่รู้ว่าอะไรเลยว่าเป็นตัวอะไรเลย
ใช่
โอ้โหมึงโคตรปึกเลยว่ะ
พ่อทายเป็นยัง ทายเป็นยัง
กินลูก ไอ้ยาดีแล้วที่มาบุกโมบุกโมมันหูทุกอย่างอยู่ดอก
เอาก็ยังว่ามักแล้ว
บ้านนอกเนาะนี่คนเขากรุง
โอ้ยผู้ใดเขากรุง
คอยนี่ล่ะ
เอาละมึงไปร้องได้ยังไงว่ามึงอยู่อันบ้านนอกหน้าน่ะเอาแล้วมึงร้องเฮ็ดหยังมึงเข้ากรุง
มันเป็นเพลง
โอ้ยกูก็หูอยู่ว่าเป็นเพลงมันเป็นเขาเขาเขียนมาทำไมทำนองร้องมาใช่ไหมแต่เองต้องรู้ว่ามันเป็นยังไงที่มาที่ไป
แมน
อ่ะมันเป็นยังไง
โอเค คอยเกิดที่อุดร
อ่ะ
คอยเป็นคนอุดรก็หรือว่ารับเกิดว่าเป็นคนอีสาน
อ่ะ อ่ะ
คอยเป็นลูกอีสานมาหน้าตัวจริงของหุ่นลูกตียงเวนหูเจ้าความ
เออกูรู้เนี่ย เออ
อ่ะ กะแมน
รู้ทุกสิ่งแต่ไม่รู้จักความ
แมน
และกูถามว่าจีโปมมันเป็นโตยังไงมึงว่ามึงรู้ทุกอย่างเนี่ยเอาจีโปมกับแง่เนี่ย สระแอน่ะแง่มึงรู้ไหม
ก็
แง่
มัน
อแอนอแง่
ก็รู้อยู
ก็รู้ทุก่สิ่งแต่ยกเว้นรู้จักความไง
ก็รู้จักความก็เข้าใจมันรู้ทุกสิ่งอ่ะมันต้องรู้เรื่องอีสานนะเอาจีโปมแง่กระปอม เออแมงกิ๊เต่าแมงดาเออ
ก็ข่อยบ่รู้บ่รู้ว่าเป็นตัวแนวใด
แมงกิโซ่
เขาบ่ได้เฒ่าคือพ่อเดะ พอสิมารู้เรื่องโบราณคือพ่อ
โอ้ย กูนี่มันปวดสมองเนี่ยมันต้องหูแม่
แม่ปิดปากไป
จีโปมนี่นะกูจะบอกให้เขาเอามาป่นได้สามารถเอามาป่นกินกับข้าวได้นะจีโปมอ่ะ
ครับ อ่า
อ่าห้าตัวก็ป่นได้แล้วคั่วใส่น้ำปลาแดกแล้วก็มาตำ
อ่า
ป่นได้นะ
อ่า
อ่าแง่นี่คือ แต่ทุกวันเนี่ยเป็นเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วนะแง่นะสัตว์คุ้มครองแล้วนะแง่นะ
อ่า ครับ
เซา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 เลือกไอ้โมคือเก่าล่ะอย่าไปเว้า
อ่า แล้วเองทำไมไม่รู้เรื่องนะเอาเองร้องมันมาได้ยังไงเพลงเองต้องรู้เรื่องทำนองมันดิเออเหมือนไอ้จีโปมขวจีโปมเราไปปนเอาไปปน กินจำข้าวเหนียวเองต้องรู้สิ
โอ้
โอ้ยกูปวดหัวแล้วมึงคือกันแล้ววะ
ก็บอกว่าให้เซาก็ยังว่ามักไอ้โมคือเก่า
บ่พอพออยากรู้ว่าทำนองเองรู้ใช่ไหมทำนองเพลง
ห่วย
รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะรู้
เบ้อเออ แต่ตัวเองรู้ไหมตัว
เออตัว
เออ
อ่ะยังไง ไม่รู้เขาบ่ฮู้จิปมอีหยังเขาบ่ฮู้
เดี๋ยวมึงคือว่ามึงเป็นลูกอีสานตัวจริง
อีสานมันเป็นเพลง ในการเป็นคนอีสานเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไง เข้าใจป่ะ
แล้วมึงโอ้ยลูกอีสานตัวจริงมันตัวจริงคอยหูทุกอย่างยกเว้นคอยหูบ่หูจักความ จักความนี่ ถึงเขาจะไม่จักความมันเป็นอะไรเอาไอ้ไม่รู้จักความเนี่ย
บ่รู้คือกัน
โอ้ย
บ่รู้
เอากิน ญี่ปุ่นกับบ่รู้อยู่นะ
กิน กินซะ
แล้วมักลูกสาวกู
แม่ครับ
มัก เรารู้ไหมที่เป็นที่ไปลูกสาว พ่อเป็นยังไงอ่ะ
ที่เป็นที่ไปอิหยังอีก
บ่รู้
ที่เป็นที่ไปอิหยังเอา
ที่เป็นที่ไปคืออะไร ผมบอก ที่เป็นที่ไปคืออะไร
ที่เป็นที่ไป
ของลูก
อ่า
ก็พอเปิดรับสมัครลูกสาวก็คอยมา
เออ
อ่ะใช่ไหมล่ะ
เอ็งเอ็งรู้ไหมทีนี้
ไม่รู้
โอ้ย
โคตรเท่
ปึกแห้งเลยเว้ย
บ่ได้ปึกแต่บ่รู้
โอ้ยกลัวมึงคือบอกขักก็โบโมไปจังสัน กูสัตว์ ให้เองไปแล้วนะสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออไอ้โอโมข้าไม่เอานะ
ครับ
แต่เองต้องรู้หน่อยสิเออเองต้องรู้ทำนองมันและต้องรู้ประวัติต้องรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเองอันนี้ไม่รู้เลยมันหมายความว่าอะไร แล้วมึงเกาหัวทำไม
งง
คัน
ครับ
เออมึงก็ต้องหมดมึงถ้าคันน่ะ เป็นเกลื่อนหรือเป็นกาก
เป็นกาก
โอ้ ขี้เผิงเบอร์ยี่แปดมีอยู่ กูหาให้ มันมาปึกแห้งด้วย โอ้ยกูจะปวดเลย
ก็ผมบ่รู้ว่าต้องเฮ็ดผมเฮ็ดจังได อ้าวขอถามนะจิโปมเป็นแนวใดตัวของจิโปม
อืม
พ่อเถอะเขาโอเคตั้งโดนแล้ว
เออ
ห่วย
ครับผมพี่น้อง
เว้ากันโอ้ย
ไอ้ คอมเมนต์มาบอก ไอ้ บักปื้มเนี่ยนะครับเนาะว่ากีโปมเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงขวกุจีเป็นยังไงครับผมคอมเมนต์มาบอกเนี่ยอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดครับผม สำหรับมื้อนี้ว่าจาใดที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าพอเยี่ยมกับน้องฝนกับไอ้ไอ้ปื้ม ห้าจี กะสำนีกะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย